เจริญโชคพรหมชิมานายอำเภอปะทิว คณะผู้บริหาร ศูนย์เรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจตำบลบางสน ศูนย์ปราชญ์ ท่านผู้บริหารข้าราชการ สถานการศึกษา สื่อมวลชน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผมนายอำนาจ ทองหยิบนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางสน ขอกล่าวรายงานในการจัดกิจกรรมปลูกข้าวเหลืองปะทิว ด้วยศูนย์เรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตำบลบางสน ศูนย์ปราชญ์ร่วมกับวิสาหกิจชุมชนตำบลบางสน วิสาหกิจการท่องเที่ยวชุมชนตำบลบางสน จัดกิจกรรมปลูกข้าวเหลืองปะทิว อนุรักษ์สายพันธุ์ข้าวเหลืองปะทิว เป็นการส่งเสริมให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ตระหนักในคุณค่ารากฐานเดิมที่คนไทยมีต่อข้าวเหลืองปะทิว ด้วยการน้อมนำพระราชดำริเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง บ้านกลางนาภูพิชัยในวันนี้ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบเอ็ด พรรษา สิบสอง สิงหาคมพื้นเมืองดั้งเดิมของอำเภอปะทิว มีข้อมูลบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ จี ไอ รับรองเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ
สนผู้หัวหน้าส่วนราชการ คณะผู้บริหารศูนย์เรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตำบลบางสน ผู้แทนภาคีเครือข่ายภาคเอกชน ศูนย์ปรับปรุงพันธุกรรมกุ้งเครือเจริญโภคภัณฑ์ ท่านผู้บริหารข้าราชการสถานการศึกษาสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในการดำเนินการจัดกิจกรรมปลูกข้าวเหลืองปะทิว อนุรักษ์สายพันธุ์ข้าวเหลืองปะทิว ตามที่นายกเทศมนตรีตำบลบางสนกล่าวรายงานมานั้น ทราบถึงความมุ่งมั่นและตั้งใจของศูนย์เรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตำบลบางสน ศูนย์ปราชญ์จัดกิจกรรมดังกล่าว เป็นการส่งเสริมให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรม ได้ตระหนักในคุณค่ารากฐานเดิม ที่คนไทยมีต่อข้าวเหลืองปะทิว ด้วยการน้อมนำพระราชดำริเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรกลางนาคูพิชัยในวันนี้ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาสำหรับการจัดกิจกรรมข้าวเหลืองในฤดูกาลนี้ ทางภูมิศาสตร์ จี ไอ รับรองเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสอง ซึ่งผมขอแสดงความชื่นชมต่อความเข้มแข็งของความยั่งยืน ผมเชื่อมั่นว่าพวกเราทุกคนที่มารวมกันในวันนี้จะภาคภูมิใจกับสิ่งที่ศูนย์เรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตำบลบางสน ศูนย์ปราชญ์ได้พัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ ท้ายนี้ผมขออำนวยพรให้การดำเนินกิจกรรมปลูกข้าวเหลืองปะทิว อนุรักษ์สายพันธุ์ข้าวเหลืองปะทิวประสบผลสำเร็จตามเป้าหมายที่ได้ตั้งไว้ทุกประการ และขอขอบคุณพร้อมเป็นกำลังใจให้ทุกท่านในการร่วมใจกันสร้างสรรค์กิจกรรมอันเป็นประโยชน์ต่อความมั่นคงทางอาหาร และเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเปิดการดำเนินกิจกรรมปลูกข้าวเหลืองปะทิวอนุรักษ์สายพันธุ์ข้าวเหลืองปะทิวในฤดูการเพาะปลูกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างเป็นทางการณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
ลำดับถัดไปนะครับขอเรียนเชิญ
ลำดับต่อไป
ครับลำดับถัดไปนะครับก็ขอเรียนเชิญ
คุณอชิรยาประสบเนตรผู้ช่วยผู้จัดการธนาคาร
เจ้าหน้าที่ของธนาคารเพื่อการเกษตรขอเรียนเชิญครับลำดับถัดไปนะครับขอเรียนเชิญเจ้าหน้าที่ของเกษตรจังหวัดชุมพรเลยครับเชิญเลยครับเข้ามาเลยครับอ่า ซีพีด้วยนะครับทั้งหมดเลยครับ นักศึกษาของกตลเชิญนะ มานี่เลยมานี่เลยคือไวไว เลยเลยข้างหลังไม่เห็น นะครับ อ่าใกล้ๆกันมา หนูนั่งเลยหนูนั่ง จำนะ ขอรถ ถอยหลังมาได้เลยนะครับเดี๋ยวเข้าไปตรงแปลงนะครับ
โจ๊กแล้วก็แต่ซองไหมคะพี่เป้ เอาแต่ซอง
เอามาเลยนะครับ
นายกนายกต้องลงจริงๆนะ นายกต้องลงจริงๆนะ
วันนี้ มากันทั่วไปเลยนะครับอ่าเชิญเข้าแถวลูก ครับ
โอ้ ไม่มันมันหลุดหลุด
ไปเลยครับโอ้เป็นภาพที่ประทับใจมากนะครับโดยเฉพาะ
ถ้าเหยียบหงายหลัง
นักศึกษาของสกลโอ้จำนวนตั้ง ห้าสิบหกสิบคน
นาว่านนาว่าน เจ๊
น้ำมาก
อาจารย์เป็นเว้ยพอเป็นเว้ย
ครับเพื่อดำที่ก่อนปักดำนะครับอย่าลืมเด็ดนะครับ เด็ดยอดนะตัดยอดออกด้วยนะฮะเพื่อมันจะได้แตกใหม่ ชาวนา
นายเตรียมกระถางไว้เดี๋ยว
อ่าตอนนี้นะครับน้องๆก็ลงไป นะครับเกษตรนะเพื่อหน้านะเกษตร
สักวันไหนดีฮะนะ
นี่
อะไรนะครับ
ดำเป็นด้วย
อาทิตย์หน้าก็ได้ครับ อาทิตย์หน้าสักวัน ถามเป็นเป็นเป็นลูกท่อสี่ลูกอยู่ที่เสาธง
น่าเบรกเบรกกระจายแถวกันครับเบรก
ว่างอยู่ นะจะเอาข้าวไปปลูกในนั้นน่ะ
ได้ได้
ครับ วันอังคารนะ ได้เดี๋ยวผมก็จะไปแล้ว อาจารย์นี้ไม่มีอะไรแล้วนะอาจารย์ นี่มีงานพระราชทานเพลิงศพ แล้วใจก็ว่าอย่างนี้ เข้ามา คราวนี้แหลมตอนจะมา
อ๋อ เดี๋ยวก้าน่าจะใกล้หมดแล้วมีใครถอนกล้าเป็นบ้างนะครับถอนได้เลยนะครับด้านข้างนะครับถอนได้นะฮะนะ อ่าถอนถอนกล้ามากันเลยครับ ค่อยๆถอนทีละสองต้นสามต้นสี่ต้นนำถอนนำนำน้องๆถอนกล้าหน่อยนะครับคุณพิชัยครับ ไปพาหนูๆน้องๆไปถอนกล้ากันหน่อย
หนูหนูไม่ลงค่ะหนูหนูเป็นคนไม่ลง
ดูสาวดูดูว่าดูหลังบอกไม่ได้ยอมไม่ได้ อ๋อ เชิญครับเชิญครับ อีกกิจกรรมหนึ่งในการที่มาที่นี่นะครับดังนั้นก็คือว่าสถานที่แห่งนี้ มันต้องเกิดเกิดในเรื่องราว
ความรู้ในพื้นที่นะครับของเรานะครับในการทำนาได้
ครับ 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 แต่ผมโชคดีนะ
อ่า
ดี เอ็น เอ ผมเป็นลูกชาวนานะครับเกิดมาจากฐานความยากจนคนพิจิตรนะครับฐานความยากจนนะครับการพาเด็กที่ไม่เคยดำนาก็พามาดำนา
ดำนานะครับ ครับ อ่าฮะ
ไม่เคยเล่นโคลนก็ต้องมาเล่นโคลนนะครับและไม่เคยเรียนรู้เรื่องควายก็ได้มาสังคมชุมชนทั่วไปนะครับตอนนั้นผมได้อยู่ในรั้วของ
ครับ
ซี พี นะครับก็ท่านพา ที่นี่ท่านมาก่อตั้งเลยนะในช่วง
ครับ
โรง